ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมบาบูมกันในรายการ OPZTV กันในอยู่กันในเกม GTAV ออนไลน์แต่ว่ามาเล่นกันในโหมดออฟไลน์นะครับนะวันนี้ก็มาอยู่กับแคว้งกิ้งคนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือหัวล้านนะฮะ ไปไหนไปไหน มาถึงนี่ก็สร้างวีรกรรมเลยนะ เดี๋ยวขอหารถก่อนนะครับนะวันนี้เราจะมาระเบิดเมืองกันดีกว่านะครับเนื่องจากโหมดออนไลน์เนี่ยผมไม่ค่อยจะมีตังค์นะครับนะเลยมาเล่นเป็นโหมดออฟไลน์แทนเดี๋ยวมึง ไปไหนไปไหน เข้าสู่โหมดล่าสัตว์แล้วมึงทีนี้ เอาไปลูกนึง มาเหมือนี่มึงเสร็จกูหมดไงเดี๋ยวนะตัวอะไรแดงๆวิ่งมาหากู นะมึงมีเรื่องเหรอ ฮะคือนี่อยากจะมีเรื่องอยากจะมีเรื่องใช่ไหมฮะ ไหนอยู่ไหนเข้ามาเลย Come on bro come on อุ้ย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  หลบอยู่ในพงหญ้า หลบอยู่ในพงหญ้ามึงไหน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  นี่เดี๋ยวต้องเจอปืน stun gun ไง ปืน stun gun อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 กูจะตายกูจะตาย Motherfucker นี่มันต้อง sniper rifle นี่ด้วยความแม่นยำเลยนะ What's up bro ทำตัวนั้น motherfucker เอ้ยช่า มันต้องขี่รถหนีแล้วนี่เดี๋ยวใจเย็นๆแล้วทำไมรถกูมันเป็นอะไรเนี่ยฮะ เกิดอาการ รอเบี้ยวไม่ไปแล้วเหยียดพร้อม เฮ้ยบ่าวลงจากรถตี มีรถให้ขับหน่อยไหมขอรถคันหนึ่งจะหนีตำรวจ มึงละกันนะมึงละกันรถมึงละกันเลยตำรวจ แม่ที่จะมายิงปีแล้วมันเร็วไปประมาณ 3,400 ล้านปี รถตำรวจก็รถปีแล้วเบาเสียงก่อน แม่เอ้ยแม่ทำไมมันมากันเร็วจังวะ ไม่ต้องมาคอเลยไม่ต้องมาคอเลย เฮ้ยนี่น่ะ นี่ดองสลักแล้วดองสลัก ปั๊บเพี้ยงเขาหน้าจองรถไปแล้วระเบิดเลยโอ้โหระเบิดตรงนู้นเลยเหรอ เดี๋ยวนะนี่ดูการดองสลักขั้นสุดยอด ปาไปแล้ว เหี้ยปอมมือมันไม่โดนวะ ว่าเกมมันต้องโกงกูแน่ๆเลยแล้ว <laughs> มันจะมาอะไรกันเยอะกันแยะเนี่ย นี่หนึ่งลูกทำไมมันไม่โดนเนี่ย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เราจิบให้แล้วกู อย่านะรอนกูไม่อยากกลับไปเกิดโรงพยาบาลแล้ว นี่มันต้อง sticky bomb แล้วอย่างนี้ พลิกคว่ำเลยนี่พลิกคว่ำเลย ทิ่มหน้าเลยยันแม่ทิ่มหน้าเลยนี่กู ทิ่มหน้าทิ่มหน้านักเลงสุราษฎร์มันต้องทิ่มหน้าแล้ว ทิ่มหน้าทิ่มหน้าเหยียดผม ทิ่มหน้านะมึงกูทิ่มหน้าทีเลยมึงกูทิ่มหน้าเป็นสามเหลี่ยมเลยทิ่มหน้าทิ่มหน้าเหยียดผมกูทิ่มหน้าทิ่มหน้าทิ่มม่วงกัน ตบด้วยสั้นมือเหยียดผมก็เรียกว่าแบ็คแฮนด์เอาไปลูกหนึ่งเลยให้เลยด้วยใจของพี่เลยน้อง และตายท่าสวยนะ มาสองดาวแล้วมา มาทำไมมาทำไมมาทำไมมา เดี๋ยวพี่จะทำ5 ดาวตรงนี้เลยน้องเออเพราะฉะนั้นนี่ไม่ต้องห่วงเลยมึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามา <laughs> ระเบิดกันที่ไม้เม็ด <laughs> อย่าเข้ามากูเตือนแล้วอย่าเข้ามานะเออกูเตือนมึงแล้วมึงอย่าเข้ามา มันมีระเบิดตรงนั้น ไม่เชื่อไม่เชื่อเจ็ดปอไม่เชื่อกูบอกไว้เดียวว่ามีระเบิดอยู่อย่างนี้นี่ต้องยิงปืนนี่ก็ไปสนับสนุนแล้วเหี้ยดูมันกระโดด <laughs> คอมมานโดกับแปรกูเม็ดแล้วกูบอกไว้ position มันดีนี่ position มันดีนี่ position มันดีนี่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  นี่นี่นี่ position มันดีบอกแล้วตรงนี้น้อง ไม่มีตังค์ได้กินพี่หรอกน้องเออเข้ามามึงตายกันไหมนะกูบอกไว้มึงเข้ามานะ มึงเพื่อนนะมึงเอ็ดพร้อม ถาดสวยจะให้มึง ไปด้วยใจอันกล้าแข็ง เอ้ยเหยียดปอมระเบิดกูยังไม่ทันได้ออกเลย เหยียบแมว ชุดหมาชุดหมาชุดหมา หมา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 เต็มเลยหมา มึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหน เหยียบหมา ไอ้เหี้ยไม่โดนอีก อย่าวิ่งดิไอ้สัตว์อย่าวิ่ง มีความสุขครับมีความสุขมีน้องๆบอกว่าให้พี่บุ้งครับให้เล่น GTA แบบเป็นคนดีได้หรือเปล่านะครับจริงๆเนี่ยมันทำได้นะครับแต่ว่ามันทำยาก <laughs> มันทำยากนะครับมันเห็นอะไรก็อยากจะระเบิดไปหมดนะครับนะอยากจะ เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยมันตัวอะไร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  ตัวอะไร เฮ้ย แล้ว ทำไมมึงไปยิงสิงโตฮะเฮ้ยพวกมึงมาไหนน้อยกันเนี่ยแล้วมึงมายิงกูทำไมเล่า หนองเจอสักลูกแล้วรู้เลยเจอสักลูกสองลูกเจ็ดผมสามลูกสี่ลูกห้าลูกนี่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 เอาไปเลยเอาไปเลยเหยียดผมเอาไปเลยเอาไปเอาไปไปจากฉันเลย อย่าระเบิดตรงนี้นะมึง โอเคเดี๋ยวเราจะรีบจอดรถครับเราลงจากรถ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 กระโดดเกาะกระโดดเกาะ ชนซะกูหมุนเลยชีวิตกูเลยไม่พ้นโรงบ้านเหยียดปม อยู่แต่โรงบ้านเกิดแก่เจ็บตายโรงบ้านปีดอฉันควันถึงเธอคนที่อยู่ไกลแสนไกลไอ้จ้าตรงนี้มีร้านสักด้วยเว้ยเดี๋ยวเราไปแวะร้านสักสักคู่หนึ่งดีกว่านะครับนะ พอให้ตัวเรานี่มีรอยสักเท่ๆบ้างนะครับนะสวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม ไหนเอ่ยเจ้าของร้านมึงนี่ไว้ผมทรงอะไรทรงกิ้งกาแล้ว เท่เหลือเกินนะมึงเนี่ยฮะ
Here for a tramp stamp?
เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเมื่อกี้มีคนเดินออกจากร้านมาใช่ไหม เพิ่งสักมาเลยใช่ไหมมึงนะเดี๋ยวกูจะเสียบรอยสักมึงเดี๋ยวนี้แหละเสียบรอยสัก เสียบเสียบเสียบ ปาดแม่ง <laughs> ไงถือว่าเป็นรอยสักครั้งสุดท้ายในชีวิตไง มา เดี๋ยวไปอย่ามาสักกันดีกว่าน้อง
Specialize in neck tattoos.
อุยามี ลายอะไรมั่งเนี่ยอุยาลาย มังกร
Real classic.
อุยาดูรากอนเลยนะเนี่ยนะ แม
Can't go wrong with that.
่ นี่มัน ต้องเป็นการสักแบบ
You're not much of a bleeder. Yeah, something unique.
ไฮบริดนี่ไฮบริดนี
Catalog.
่
That's
มันต้องสัก ทั้งตัวแบบนี้น้องสุดยอดเลย
a mess. I'm good. That's art right there.
นะสุดยอดไหม นี่
You want private area tattoos?
นี่นี่นี่ นี่
Those are my favorite. Thank you. Hope you're paying cash.
นี่แหละเป็นการสักที่ สวยงาม
Can't go wrong with any of these.
ไง ทีนี้ก็กลายเป็น เน็ตไอดอล <laughs> เดี๋ยวมาดูการทดสอบการยิงบาซูก้าผมแบบ มุมมอง FPS กันนะครับนะนี่นี่นี่ดูความแม่นยำความแม่นยำนี่ความแม่นยำความแม่นยำไหนไหนไหนอยู่ไหนนี่นี่ดูแลแต่ความแม่นยำผมนี่พี่นี่ไม่ต้องเล็งเลยน้องนี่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 ว่าวไปแล้วลูกหนึ่งเย็ดป้อมเฮ้ยมึงเยอะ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 อย่าพี่นี่รวยบาซูก้ารวยบาซูก้าน้องรู้จักไหมรวยบาซูก้า อย่ามาเยี่ยมกับพี่น้องไม่ได้จะรวมมันใครเดือดร้อนกันนี่ ไหนไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนี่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 นั่นนั่นมันเหมือนรู้ดีนะมึงเหมือนรู้ดี ปกติพี่นี่จะยิงโดนตลอดนี่วันนี้นี่มีบ้างมีบ้างนะครับเหนื่อยเหนื่อยวันนี้นี่เหนื่อยนี่ถ้าไม่เหนื่อยเนี่ยผมยิงโดนทุกนัดเลยครับจริงๆเนี่ยผมบอกเลยนี่นี่นี่ดูแบบการ quick scope นะการ quick zoom quick zoom นี่การ quick zoom เห็นไหมเนี่ยฮะ เขาเรียกการ quick zoom บาซูก้านี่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 มันรู้เสียบ้างว่าไก่เป็นโอ้ยจ้าโอ้ยจ้าปืนนี่นี่ร้อยเลยมึงทีนี้ปืนนี่ ดอ หัวดอตุงเตงจริงมึง หาเรื่องไป <laughs> เฮ้ยมันหลบได้ไงวะโซดา เรียบร้อยติด3 ดาวแล้วลาวกูวันนี้พ่อมบาบูมก็ต้องลากันไปก่อนนะครับนะวันนี้มาพอกินกันห้อมปากอ้อมกอนะครับสำหรับใครที่ว่ามาชมมาเรมาอะไรก็ตามแต่สามารถดูในรายการ OPZTV วันใน Channel ครับนะวันนี้ผมนายบูมก็ต้องลากันไปก่อนนะครับคลิปหน้านี้จะเป็นอะไรก็ต้องมาลองดูกันนะครับสำหรับวันนี้ผมนายบูมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ <laughs>